ตอนนี้เรากำลังจะมาลองตี หมีเลเวล5นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะรอดไหม หลักๆเลยเนี่ยหมีมันจะมีท่าแค่2ท่าก็คือ วิ่งไป ตีคนแต่ระหว่างที่มันยืนเนี่ยพื้นรอบๆตัวมันจะกลายเป็นสีม่วง พอพื้นรอบๆตัวมันกลายเป็นสีม่วงเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นพื้นที่พิษใครที่อยู่บนพื้นที่สีม่วงเนี่ย ก็จะโดน damage ไปเรื่อยๆแล้วก็พอ มันโดนตีไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะพุ่งไปด้านหนึ่ง พอมันพุ่งไปด้านหนึ่งปุ๊บเนี่ย กดพร้อมกัน พอมันพุ่งไปด้านหนึ่งปุ๊บ ถ้าเราสามารถทุกคนสามารถหลบได้มันก็จะไปชนกำแพงใช่ไหมครับพอชนกำแพงปุ๊บมันจะมึนไป20วิ แต่ถ้ามันชนใครสักคนแล้วโดนทำ damage ได้เนี่ย อ่ะเริ่มตีละ เดี๋ยวก็เห็นกัน ยิง
Time for an explosive extravaganza!
อันนี้เขาบอกว่าเป็น ตัวบอสที่ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ง่ายกว่าไฮดราง่ายกว่าตัวอื่นๆ เนี่ยเห็นไหม มันตอนนี้เป็นพื้นที่สีม่วงละ แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงมันจะวิ่ง ใครที่ยืนบนพื้นสีม่วงมันก็จะนั่น ความจริงเนี่ยแทงมาทางเนี้ยแย่มากเลยครับหาหลบก่อน
Wrong direction! Fight! Rip 'em apart! Fight!
ตอนนี้แทงเชิญหมีไปข้างล่าง คนพวกนี้ต้องหลบ ถ้าไม่หลบปุ๊บก็โดน damage ไปเรื่อยๆเริ่มหลบแล้ว ดูซิว่าหมีครั้งแรกจะพุ่งไปทางไหน อันนี้ยังไม่พุ่งนะครับถ้าพุ่งมันต้องมากลับไปยืนข้างล่างก่อน เตรียมพุ่งละ นี่พุ่งมาทางนี้หลบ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 ทุกคนหลบ หลบทันไหม เอ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา หลบไม่ทันนะครับหมีไม่มึน เราก็ห้าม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 เข้าไปห้ามเข้าไป
Way anyway.
คือแค่หลบหลบพื้นที่สีม่วงให้ได้เนี่ย
Fly, my
ไม่งั้นเนี่ยเห็นไหม
fuse is lit.
ใกล้ไปก็โดนนี่จะโดนจะเข้าไปไหมเนี่ยพื้นที่สีม่วงอันนี้ยังเข้าอยู่ออกมาออกมาออกมา อย่าไปกลัวว่าทำ damage น้อยนะครับอยู่รอดให้ได้ก่อน ก่อนที่หมีจะพุ่งอ่ะมันจะกลับไปตรงกลางก่อน เนี่ยยืนเฉยๆเลยยืนยิงมันเฉยๆเลยแล้วเดี๋ยวรอมันกลับไปตรงกลางแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เอ้ยเอ้ย มันขยับมาแล้วขยับออกนะครับแค่นั้นเอง
Ding dong, who ordered bomb?
มันขยับมาเราขยับหนี
I was going that way anyway. Catch this!
ง่ายมากเลยแต่ตอนแรกเห็นทีมอื่นเขาตีกันน่ากลัวกว่านี้ <laughs> เตรียมหนีครับเตรียมหนีหมีจะพุ่งไปทางไหน มันวิ่ง2จังหวะนะครับอย่าลืมวิ่ง2จังหวะ 1 2ไปทางไหน
Catch this!
2โอเค หลบสีม่วงอย่าเข้าไปหาสีม่วงอย่าเข้าไปหาสีม่วง แค่นี้เองหมีไม่มีอะไรอันนี้โชคดีเดินไปปุ๊บได้ฮิวพอดี 2 ครั้งเลย
I was going that way anyway.
มันจะมีหินฮิว10แต่ว่าหมีอ่ะมันใกล้ตายแล้วเราไม่ต้องไปฮิวแล้ว แทนที่เราเสียเวลาเก็บหินฮิวใช่ไหมครับเราก็ให้เพื่อนไปเก็บแล้วเราไปยิงใกล้ๆก็พอ แค่นี้ก็ ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรละยืนเฉยๆละไปยืนสีตัวสีม่วงก็ได้ไม่กลัวละ หมีตายแน่นอน ชนะแต่ครั้งแรกง่ายกว่าที่คิด
Don't tell me what to do.
พอชนะเสร็จปุ๊บ อย่าลืมนะครับเข้าไป Purify มัน
Fuse is lit!
จะไปไหนจะไปไหนกลับมา Purify ก่อน โอเค พอ Purify เสร็จปุ๊บ ก็จะได้รางวัล นะครับรางวัลคืออะไรไปดูกันระหว่างรอ Purify 3 นาทีเนี่ย ต้องออกไปไกลๆก่อน นี่มาดูตรงนี้ นี่800 เจมนะครับแล้วก็มี teleport ให้อันหนึ่ง ดีมากเลย อยากตีหลายๆตัวแต่ว่า มีตัวเดียวให้ตี แล้วเดี๋ยว หลังจากอัน รางวัลตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีรางวัลตรงนี้อีก สำหรับ กิลที่มีหมีเนี่ยพอหมดเขาดาวตรงนี้ปุ๊บก็จะได้ รางวัลพวกนี้อีกนั่นก็คือได้2ต่อนะครับ ไอ้รางวัลเซตเมื่อกี้คือได้สำหรับคนที่เข้าไปตีเท่านั้นแต่รางวัลนี้คือได้ทุกคนใน Alliance นะครับแค่นี้เองตีหมีจบแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ